สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักเสี่ยงโชคทุกท่านครับ วันนี้มากับสูตรหาเลขเด่นนะครับสามตัวบน อีกหนึ่งสูตรนะครับ วิธีทำในสูตรนี้นะฮะ เอาเลขที่มีแต้มสูงสุดนะครับของสามตัวบนนะครับมาเดินถอยหลังสี่ตัว จะได้เลขเด่นในงวดต่อไปนะครับ ซึ่งผมมีตัวอย่างให้ดูสี่งวดนะครับ งวดวันที่หนึ่งนะครับเดือนสิบเอ็ด เลขออกสองหนึ่งหนึ่งนะครับสองหนึ่งหนึ่งเลขที่มีแต้มสูงสุดนะครับก็คือเลขสอง นะครับเอาเลขสองมาตั้งนะครับแล้วก็นับถอยหลังไปสี่ เก้า สี่ตัวนะครับ ก็จะได้เลขเด่นในงวดต่อไปนะครับสองนับถอยหลังนะฮะก็คือหนึ่ง ศูนย์ เก้า แปดนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าแปดนี้ก็จะเป็นเลขเด่นนะครับสามตัวบนในงวดวันที่สิบหก เดือนสิบเอ็ดนะครับวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดเลขออก สองแปดสามนะครับสองแปดสาม เลขที่เข้านะครับในสูตรนี้ก็คือเลขแปดนะครับ มาในสามตัวบนนะครับแปดก็คือสองแปดสามนะครับทีนี้งวดวันที่สิบหกเลขออกสองแปดสามนะครับ เลขที่มีแต้มสูงสุดก็คือเลขแปดนะครับเอาเลขแปดมาตั้งเหมือนเดิม นะครับเลขแปดตั้ง แล้วก็นับถอยหลังไปสี่ตัวนะครับก็คือ เจ็ด หก ห้า สี่นะครับเจ็ด หก ห้า สี่ก็จะเป็นเลขเด่นในงวดต่อไปนะครับของสามตัวบนนะครับ งวดต่อไปก็คือวันที่หนึ่งนะครับเดือนสิบสอง เราก็มาดูวันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบสองเลขออกสามห้าศูนย์นะครับเลขเด่นที่เราทำไว้ ก็คือเจ็ด หก ห้า สี่เพราะฉะนั้น เลขออกสามห้าศูนย์เลขที่เข้าก็คือเลขห้านะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นงวดนี้ผ่านนะครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบสองเลขออกสามห้าศูนย์นะครับเลขที่มีแต้มสูงสุดก็คือเลขห้า นะครับก็เอาเลขห้ามาตั้งนะครับแล้วก็นับถอยหลังสี่ตัวก็คือ สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ วันที่สิบเจ็ดธันวาคม ก็จะได้ตัวนี้เป็นเลขเด่นสี่ตัวนะครับทีนี้เราก็ไปดูวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับ สิบเจ็ดธันวาคมนะครับเลขออกสองห้าห้า เลขเด่นสี่ตัวก็คือสี่ สาม สอง หนึ่งเพราะฉะนั้น เลขสองเข้านะครับในหลักร้อยนะฮะ งวดนี้ก็คือผ่านนะครับ ทีนี้งวดล่าสุดนะครับ วันที่สิบเอ็ดเลขออกสองห้าห้าเลขที่มีแต้มสูงสุดก็คือห้านะครับเอาห้าตั้งเหมือนเดิม แล้วก็นับถอยหลังนะครับสี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ตัวนี้นะครับ ตามสูตรก็จะมาในสามตัวบนของงวดวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง นะครับ สูตรนี้นะฮะตลอดทั้งปียังไม่พลาดนะครับ ยี่สิบสาม งวด วันที่ สามสิบ นะครับ เดือน สิบสอง เลขเด่น สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ ตัวนี้จะมาใน สาม ตัวบนนะครับ พิสูจน์กันเป็นงวดสุดท้ายของปีงวดที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ติดตามดูด้วยตัวของท่านเองนะฮะ อย่าเชื่อจนกว่าท่านจะได้พิสูจน์นะครับ จับตาดู สี่ สาม สอง หนึ่ง นะฮะ จะมาใน สาม ตัวบนของงวดวันที่ สามสิบ นี้หรือไม่นะครับ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ นี่เป็นสูตรย่อยนะครับ บางสูตรที่ผมได้คิดค้นนะฮะ นำมาแบ่งปันกันฟรีๆนะครับ สูตรนี้ท่านสามารถนำไปใช้เองได้ตลอดนะครับ อย่าเชื่อจนกว่าท่านจะได้พิสูจน์นะครับ สูตรนี้ท่านลองทำย้อนหลังดูนะครับ ตลอดทั้งปี ยี่สิบสาม งวดที่ผ่านมา เอาเลข สาม ตัวบนที่มีแต้มสูงสุดนะครับ ตั้ง แล้วท่านก็นับถอยหลังไป สี่ ตัว เอา สี่ ตัวมาเป็นเลขเด่นนะครับ ท่านลองพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองนะครับ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมา ถ้าเกิดใช้ได้ผล ท่านก็นำสูตรนี้ไปใช้ได้ ตลอดทั้งชีวิตของท่านนะครับ ขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะฮะ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ แล้วก็เสี่ยงโชคอย่างมีสติสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ